Help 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 ช่วยกูช่วยกู
ใครกินนะ
โดน โดน แบตหมดฮะอย่าเปิดมึงเปิดในนี้แบตก็หมด
มันทำไงอ่ะ
คลิกซ้าย คลิกซ้าย
เนี่ยอันนี้คืออัดอยู่อันนี้คือไม่อัด
เปิดปิด ไม่มันเออโอเค มามามาขึ้นมานี่อย่าอย่าอย่าตลอดนะเดี๋ยวหมดโอเคไอ้พวกอะ
แล้วถ่ายอะไรวะ
มันต้องเข้ามาในเนี่ยไอ้พวกอยู่ไหน ต้องถือถ่ายตลอดนะถ่ายทุกเหตุการณ์นะ มันอยู่ไหนวะ
โอ้เข้ามาสวยอากาศดี
ฮัลโหลโอเคนี่
อยู่ไหนวะ
<laughs> เสียงเสียง
อยู่แถวนี้ดีกว่า
เสียงมันอยู่แถวเนี้ย
เออ
อยู่แถวนี้ดีกว่า
เสียงมันอยู่แถวเนี้ย
มองขึ้นมาบนเครน
เออ
มองขึ้นไปบน
อ๋อข้างบนเคนไอ้เหี้ย
เอาขึ้นไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนไหมโดนไหม กูโดนมาจริงป่ะ
ตายตายรอรับรอรับ
เออ
อ้าวเออไม่ตาย
เหี้ย
เฮ้ยรอดได้ไง
ไม่ตายอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเคไปไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วกดปิดตู้
ปิดประตูปิดประตู เหี้ยมีกับดักเลยนะ
มันต้องหาไอ้นี่
เฮ้ยเปิดรายการพวกเปิดรายการพวกเปิดรายการ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่คือรายการ ล่าท้าผีครับ
ล่าท้าผี
ล่าล่าล่าดู
กับพวกเราสามคน
ล่า
นี่ไงพวกนี้ไง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ลงมาลงมา
เอ้ย
ไปไปไปเราไปกันดีกว่า
น่ากลัวจริงๆนะครับตามมา
ไอ้ใครก็ได้เดินนำหน้ากูดิไอ้ฟุกไปดิ
ฟีหมดไวเกินว่ะกูต้องค่อยๆค่อยๆอัด
ฮัลโหลทุกคนลงมาเร็ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างล่างมีอะไรปะ
เฮ้ย
อะไรครับคุณกุลคุณกุลได้เห็นอะไรครับ
รอยอะไรก็ไม่รู้ผีร้องแล้ว
ฮัลโหลครับ
เออเฮ้ยกูกูบักไอ้เหี้ย ระวังนะครับผมระวังนะครับข้างหน้าจะมีตัวเปล่า
มีหรือเปล่าครับ
เออมีกับดักนี่เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ เออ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 
เฮ้ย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 
มีกับดักกับ
เออ
โคตรใหญ่
ดักกับดักกับดัก
เหี้ยโคตรใหญ่เหี้ยโคตรใหญ่ เหี้ยเหี้ยเหี้ย
รถลอยแล้ว
เหี้ยเหี้ยโคตรใหญ่
เลย
นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
เลยเลย
เฮ้ย
เออเออข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีลงไปถอยไปถอยกู
โอ้ยตัวนี้เดินช้าเดินช้าเดินช้าแต่ตัวนี้มันไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว เราด้วยเราด้วย
เราเลือกขบวนก็ได้
มาสองตัวเลยไอ้เหี้ยผีด้วย
มาถ่ายข้างในนี้มามาถ่ายมาถ่าย
เฮ้ยมึงถ่ายวันนี้มันจุดจุดจุด
เฮ้ยมันมาสองตัวมันมา
ข้างหลังก็มี
ข้างหลังมาข้างหลังมาสองตัว เอาแล้วทุกคนข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรอะเห็นอะไรวะ
อะไร กล่องจะหมดแล้วกล่องจะหมดแล้ว เฮ้ยมึงมึงมึงช่อส่องส่องไฟฉายใส่มันดิ
เอาทุกคนข้างหลังเป็นกองทัพ
มันไม่เห็นเลย
เออ มาต่อยไหนไม่ได้ไอ้เหี้ยน่าต่อยวะ
คีหมดแล้วเพื่อนคีหมดแล้ว
นี่อย่าไปใกล้มันอยู่ใกล้มัน ไอ้กลัวแถวนี้อะไรมีตัวมามันนะกลัวน่าจะ
แล้วจูเข้าข้างในเปล่า
เออได้ได้ได้ ฟิล์ม
ข้างหลังมาตาม
กูถ่ายไม่ได้แล้วอะฟิล์ม
ไปป่ะ
ไปแล้ว
เอ้ยมีมีทางลงมีทางลง
ไม่มีทางลง ลงไปดิลงไปดิใครใครนำดิ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เปล่าเปล่า
มันคืออะไรวะเนี่ยที่นี่มันคืออะไรวะ
เฮ้ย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 บ้านข้างล่างมี
ฮะ อยู่เหี้ยเอ้ยมันมีทางลับด้วยเหรอ
ไม่ไหนเหรอ
ลงมาดิ
ตายปะวะ
มันตรงนี้มีทางลับ
ข้างล่างมีอะไรบ้าง ข้างล่างปะเหรอ
ลงมาลงลงเลยนี่
ตามดีตามกูดี
เราจะเข้าประตูหลักนะประตูหลักประตูไหน
เอาเอา ไฟฉายกูหมดอ่ะ
เฮ้ยกูถ่ายไม่ได้เราทำไงดีกูถ่ายไม่ได้เราทำไงดี
ตัวนี้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เอ้ยมา
ข้างหน้ามีตัวเหรอเฮ้ยถ่ายอย่างเฮ้ยเหี้ยวิ่งวิ่งวิ่งอะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยตัวข้าอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาแล้วไปดีไปไหนไปไหนไปไหน
เรื่องไม่ได้อะ
มานี่มานี่มานี่วิ่งนี่
ข้างหน้ามี
เหี้ยไปพาทางหนี
ช่วยกู ช่วยกู
ไปจะกูเหี้ยอะไรไปดิ
กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้
เออมึงก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินตัวนี้มันเดินช้า
มึงก็อย่าขวางกันดี
เหี้ยเดินช้ามันเดินช้าค่อยๆไปเหี้ย
ไม่ใช่มึงแค่ขวางกันกูกลัว
เดี๋ยวมึงเจอตัววิ่งเร็วมันหนีไม่ทัน
เฮ้ยมันกำลังเดินมาตู้ตู้ตีตู้ตู้
ตรงไปดิตรงไปดิตรงไปดิเออเนี่ยนะน่าจะหนีได้กันนะพอประตูมันปิดอ่ะ
ทำไมทางมันตรงแปลกๆวะ
เฮ้ย ปิดประตูนี้มันเตาแล้วอะ
ทางตรงนี้แม่ใจคอไม่ค่อยดีเกินเลยวะ
เฮ้ยประตู
ใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยมีกระดักเป้ามีกระดักเป้า
ทางตันเหรอ ทางตันไอ้เหี้ยทางตันหายแล้ว
อ้าวชิบ
เอาตายห่าแน่
ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจุ๊บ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 
เฮ้ย มึงก็จุกกันดิมึงก็จุกกันดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ยข้างหน้ามีอีกตัวด้วย
โอ้ ไปแล้ว
เอามาทางซ้ายเอามาทางซ้ายมาทางซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
เฮ้ยข้างหน้ากูมีไปอะไร
แล้วก็แอบมากลับจุ๊บต่อจุ๊บต่อแล้วเองเฮ้ยหายไปนู่นแล้วไอ้หัวแดงไอ้
เยี่ยมาทิ้งกู เฮลเพลเพล
โอ้โหโอ้ยเหี้ยโอ้โห
ช่วยกูช่วยกู
ใครกินนะใครมากินใครกินใครมากิน
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ใครเนี่ยตับไอ้เหี้ย
ปันเราเราไปหาไอ้กุนเลย
มัน เอ้ยไอ้เหี้ยมันนำทางไว้อยู่ป่ะ ไม่
ไอ้กู
ไอ้ก็ได้ยินเสียงมันไอ้ก็อยู่นี่ ไอ้ตัวเหี้ย ตัวมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บวะ
ไอ้
ไอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ปันกูมา
ช่วยกูมันจะจับกูแล้วจะจับกูแล้วช่วยกูดีมันจะจับกูแล้วกูใจช่วยกู
อยู่นี่ มันช่วยยังไงอะไอ้เหี้ยช่วยยังไงเออไอ้กูเออเอามามีตามมากูเดินยี่มายี่เฮ้ยกูเดินเดินเดิน
กูไม่ตาม
กูโดนกูโดนกูโดน
อะไรวะน่ะ
ไอ้คุณไอ้คุณกลับไอ้คุณกลับไอ้คุณกลับ
กลับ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 ไปพ่นคลิปดีกว่า
ทิ้งกูไปเดียว
เพื่อนแต่ฟิล์มมันหมดนานแล้วมันจะถ่ายติดไหม
เออถือไปถือไป ไอ้คุณข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
เรา
เรามาข้างไหนเรามาข้างไหน
ข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยเดินนำกูดิ
อย่างนี้เลย
เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละรอตรงเนี้ย
เราเจอทางไหนเรามาทางนี้นี่ใช่ไหม
เออที่มันมากันเยอะๆอะ
ไม่ใช่
แต่กูเปิดไฟฉายได้ไหม
เรามาทางนี้ดินี่กุนกุนทางนี้
ฮะ
เห็นยาเราไหม
กูไม่เห็น
ตามตามกูมาแล้วกัน
เฮ้ยกูเห็นแล้วยานตรงนั้นอะ
ไปไปที่ยานไปที่ยาน อ่ะ
เอ้า
ออกซิเจนหมด
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยจะถึงยานอยู่แล้ว เสียงใครมันทำอะไรวะ
ไอ้สัตว์ต้นเหี้ยเลย
ตายหมดเลยเหรอ ตายหมดเลยเหรอ
ตื่นแล้ว
ตายหมดเลยเหรอ
เฮ้อออกซิเจนหมดไอ้เหี้ยกูจะเดินถึงยานอยู่แล้ว นะอันนี้คืออัดอยู่ อุ้ยตรงนี้นะครับมีคนตรงนี้นะ
เฮ้ย กอด
ตอนนี้นะครับเพื่อนเราหายไปหนึ่งคน คาดว่า โดน อะไรไม่รู้จะไปก็เป็นได้
อะไรเนี่ย
โดนลงมาโดนลงมา กูโดนเลย
ตายตายรอรับรอรับ
โอ้
อ้าวเอายังไม่ตาย
บ้าท้อผีอ่ะ
ผีผีล่าล่าล่าผีผี
รอรับผี กับพวกเราสามคน
ผีล่าล่า
ฮะ
เวลาเรา
เหี้ย
มาเร็ว
เหี้ย
ก็กูอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออเฮ้ย
ไปไปไป
น่ากลัวจริงนะครับตอนนี้
เราไปกันดีกว่า ไปไปไป
เฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ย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 
เออ
โคตรใหญ่เหี้ยโคตรใหญ่เหี้ยโคตรใหญ่เหี้ยเหี้ย
ไปแล้ว
เหี้
ไปแล้ว
ยโคตรใหญ่
ไปแล้ว
ดีเลยดีดีขึ้นบนแล้วขึ้นบนขึ้นบนเฮ้ย
เออเออตัวข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีลงไปถอยถอยกู
โอ้ยไอ้ตัวนี้มันเดินช้ามันเดินช้า
เฮ้ยไปไป ไปไปไปถอยไป
ไอ้ตัวนี้ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว มาสองตัวเลยไอ้เหี้ยไม่เห็นว่า
เฮ้ยมึงมึงถ่ายวันนี้มึงจุดจุดจุด
เฮ้ยมันมาสองตัวมันมา
ข้างหลังก็มีข้างหลัง
เออข้างหลังมาข้างหลังมาสองตัว
ไหนอะไร
เอาแล้วทุกคนข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรอะ
กล้องจะหมดแล้วกล้องจะหมดแล้ว
เห็นอะไรวะ
เฮ้ยมึงมึงมึงช่อส่องส่องไฟสายใส่มันดิกล้องมันไม่เห็นเลย
เอาละครับทุกคน
เหี้ยข้างหลังเป็นกองทัพเลย
เฮ้ย โอเค กูปิดไมค์ไว้เมื่อกี้
เราต้องเราต้องกล้องกลับมาเพื่อแลกกระตังใช่ไหม
เออ
เพื่อที่จะไปหยิบโอเคแล้วไปเราจะไปถ่ายผีแล้วเราจะออกมา
เมื่อกี้เนี่ยมันเกือบถึงอยู่แล้วยานนะนิดเดียว
เออ หรือมันห้ามวิ่งวะหรือมันห้ามวิ่งวะ ออกซิเจนจะได้ไม่หมดไง
เออว่ะ
ว่าจะ
ใครไปถ่ายบ้าง ตามดิ
เฮ้ยเสียงไม่กล้องด้วย ใครโดดลงไปวะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันมีไฟฉายวะ
อะไรวะ
ตอนนี้ลมเข้าอยู่ปะ
เข้า
เข้าเข้า
เข้าเหรอ จริงป่ะนี่
ฮ่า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 
สวัสดีครับ จะอยู่กับรายการ
ฮัลโหลฮัลโหล
ล่าท้า
เฮ้ย ทำไมตรงนี้เสียงเบาวะ มีปะ
ไม่ใช่ที่เดิมหรือ
ทำไมเสียงไอ้ปันมันดังกว่าเขาเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ เอาไม้หาปากฮัลโหลดังอยู่ปะดังอยู่ปะ
หมายถึงเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรไม่รู้อะดังวะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถอยกูดิอย่าขวางกูดิไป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 
มันก็โดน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 ตายขวา เฮ้ยเฮียเฮียอะไรนะ
อะไรระเบิดวะ
อะไรระเบิดวะ
อะไรระเบิด
เฮียอะไรอะ
เออ รีบไปรีบไปดิกลับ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 
วิ่งกลับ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 
แบบ
เฮ้ยข้างหน้ามี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮียเฮ้ยมันตามวิ่งไหวมันวิ่งไหวมันวิ่งไหวโอ้ยกูกูตายกูตายกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วกูตาย
เฮ้ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาดิ
ยานยานอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยปั่นโดนผีไล่ไอ้สัส
ไม่รู้ไอ้ไอ้ปันแค่หาไม่รู้
กลับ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 
ข้างหน้ามีตัวปะวะ ไอ้เสียงไอ้ปันน้ำหลังเรา เรากูด้วยมันจำได้หมด ไม่ใช่ตรงนึง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไหนยานอยู่ไหนขึ้นยังไงขึ้นอะไรยังไง กูรอดยังกูรอด
ยังยังอย่าเพิ่งปิดไอ้สัสเปิดก่อน
เอา
อย่าปั่นมาอย่าปั่นมาปั่นมาปั่นมา
เอา
กูยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนมึงจะตายแล้วอะเข้ามาไอ้เหี้ยนี่
รอดมาได้ เฮีย เฮียกูโดน กูโดนแม่ง
กลับกลับ
กูโดนแม่งจิ้มไปสองรอบกูจะตายเฮีย
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเสียงไอ้ปันโคตรโหยกูเหมือนอะ
คุยไอ้เหี้ยคนมันไม่มันเหี้ยเกินน่ะ ใครมีไฟฉายบ้างตามดิ
เฮ้ยเสียงมันกล้องด้วย
วู้
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีไฟฉายวะ จะโดนกับดักปะเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวา
สวัสดีครับ
อะไรวะอะไรวะ
ล่า
เฮ้ย
เฮ้ยใครมันวิ่งไปไหนวะ
ทำไมทางนี้เสียงเบาวะ เฮ้ย เฮ้ย
ถอยดิอย่าขวางดิไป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 
กระโดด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 ซ้ายขวา
อะไรระเบิดวะ
เสียงโคตรดัง
เนี่ย
เออ ไปดิไปดิกลับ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 
กลับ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 
กลับ
ไปข้างหน้ามี
เหี้ยคนเหี้ยเฮ้ย
ไอ้ฟุก มันตายแล้วไอ้ปันตายแล้วรอกูด้วยไอ้ฟุกไอ้ฟุก ไอ้ฟุกรอกูด้วยไอ้ฟุกไอ้ฟุก ไอ้ฟุกรอกูด้วย
เปิดเหี้ยอะไรวะ
ไปไปไป
ใครจะเป็นคนไปก่อน
ไอ้เหี้ยมันกล้า
เกาะ
มันกล้า
เออเออเออ
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน ปัดออกมาเลย เออ
ไอ้ฟุก
เกม
ไม่เล่นกับพอโอเค มึงเอาไปกัน
เดินไปดี
กูรอคนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเป็นตัวอย่างเลย
กับดักเปล่า
กระดูก
ดูคน
เก็บเก็บ
ถ่ายถ่ายไปดิถ่ายไปดิมึงถ่ายกระดูกไปดิ
เออนะครับเฮ้ยปัน
ถ่ายกระดูก
นี่คือกระโดดนะครับน้อง
เก็บดิเก็บดิเอ้าเก็บได้
เอ้าไปไหนกันหมดแล้ว
เอ้า
เอ้าเอ้ามันไปไหนกันแล้วอ่ะ
นี่นี่ นู่นนู่นนู่น
ไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกหายแล้ว เฮ้ยกูเหลือให้ถ่ายผีแค่สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย
และ กระดูก
อะไรอ่ะ
กลับกลับกลับ
ถอยถอยถอยกลับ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 แล้วกลับแล้ว เฮ้ยกูหมดพลังวิ่งแล้วไอ้ตามรอด้วย
ทางไหนวะทางไหนวะ
ตรงนี้ละมั้ง ไม่รู้ตัวหอยหน้า
เอาทางนี้ละ
ไอ้ฟุกเสียงไอ้ฟุก เอ้ยไอ้เหี้ยทากำลังมารีบไปเถอะรีบไปรีบไป รีบไป
อะไรวะได้
สตังค์มันช่วยยังไงแล้วจะช่วยยังไง ที่ทางไปยังวะ
เยี่ยมมาไม่ถึง
เฮ้ยลงมาแล้วหนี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 
ฟู
ไม่ได้แล้วมันเหี้ย
ไม่ได้เข้า
ไอ้ฟุกมันไปไหนมึงกลับมาตี
ไม่ได้เข้ามาแล้ว
ปล่อยแม่งมันงั้นแหละไอ้เหี้ยไป
แล้วไม่หนีแล้วไม่หนีแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูก็ว่ามันหายไปไหนวะ
ไปเลย กล้อง เออ เฮ้ยยานอยู่นี่ยานอยู่นี่ใกล้ๆเลยน้อง
ทำอะไร กลับเลย
เราไม่เจออะไรแบบเมื่อกี้
แต่กล้องอันนี้หมดแล้วนะ
ไปไปไปกลับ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 
ไปแล้วโว้ยไอ้เหี้ยฟุกเดินไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ากระดูกใครวะ กระดูกใครอ่ะ
มันไอ้ฟุกกลับมาวะ
เฮ้ยมันไม่มีกล้องอันเก่า
เราจะกลับเลยวะ
ฟุกหรือท่า
เฮ้ยไอ้ฟุกเดินมากับใครวะน่ะ
ไอ้ดิซ่าไป
มันหมดแล้วฟิล์มหมดแล้วถ่ายไม่ได้แล้วฟิล์มหมดแล้ว ฟิล์มหมดแล้วไอ้เหี้ยดิ
เออ
กูบอกว่าฟิล์มมันหมดถ่ายไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ไอ้แต่เมื่อกี้ได้ได้ช็อตชัดอยู่นะไอ้ปันโดนจับเลย
นี่นะครับ ผู้รอดชีวิตตอนนี้
นะครับไม่รอดแล้ว
ตัด ภาพฟุบเนี่ยบนนู้น
เรามาลงแต่
อะไร แจ็คพงแจ็คพอตอะไม่มีหรอก มีอะไรดีครับอุ้ยบนหลังคาไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย ใครจะเป็นคนไปก่อน เฮ้ยอยากโดดเกาะ
เฮียมันกล้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนกันหมด อะไรอ่ะ ไอ้ฟุก แอะเก็บมาทำไมเรา
ถ่ายถ่ายไปดิถ่ายไปดิมันถ่ายกระดูกดิ
เอาไว้ตบหัวแม่ง
ครับเฮ้ยปันถอย นี่คือกระดูก
ถ่ายกระดูก
เฮ้ย เอามันไปไหนกันแล้วอ่ะเฮ้ยในนี้มั้ง เอาอยู่นี่ ไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกหายอีกแล้ว เฮ้ยไอ้ปันซ้ายมือเห็นไหมน่าไอ้อะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว น่ากลัวน่ากลัว
มึงไม่เห็นเหี้ยเลย
ไอ้ปันมึงมึงไปให้มันจับอีกทีดิมันจะได้ดาวฟิว
ไหนอะไหนอะ
น่า เสียงไอ้ฟุก
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เอ้ยไอ้เชี่ยท่ากำลังมารีบไปเถอะรีบไปรีบไป รีบไป โอ้ยจะช่วยยังไง ไอ้ทากไปยังวะ เฮ้ยลงมาแล้วหนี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 ปล่อยแม่งมันงั้นแหละไอ้เหี้ยไป